สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2564 วิชาคณิตศาสตร์เรื่อง
การเขียน
การ
เขียน
ติน
เขียน
เขียน
บันทึก
บันทึก
กิจกรรม
กิจกรรม
ที่
ที่
ระบุ
กระดู
ระบุ
ระ
ระบุ
ระบุ
บุ
ผู้
เวลา
ยา
การอ่าน
กันอ่าน
และ
และ
การบันทึก
บันทึก
กิจกรรม
กิจกรรม
หรือเหตุการณ์
คือการ
หรือ
หรือ
เหตุการณ์
เหตุการณ์
บันทึก
บันทึก
ของ
ของ
เด็กชาย
เด็กชาย
ชาติ
ถ้า
วัน
วัน
เสาร์
เสาร์
ที่
ที่ 15
ตุ
ตุ
ลาคม
ลา คม พ.ศ. 2548
เวลา
6
เวลา
เวลา
จุด
6.00 น.
ออกจาก
ตอตา
กรุงเทพ
กรุงเทพ 8.00 น.
ถึง
ถึง
นคร
นคร
นายก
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 รับประทาน
รับประทาน
อาหารเช้า
อาหารเช้า 9.00 น.
ออกจาก
ออกตา
จาก
จาก
นคร
นคร
นายก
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 9.30 น.
ถึง
ถึง
วังตะไคร้
ตักตะไย
วัง
วัน
ตะ
ตะ
ไคร้
ไย
พักผ่อน
อาคอน 12.00 น.
รับประทาน
ตันตะอา
อาหาร
อาหาร
กลางวัน
กลางวัน 33.30 น.
ออกจาก
ต่อตา
วังตะไคร้
วันตะได
ไคร้
ไย
ไคร้
ไย
ไคร้
ไย
ไคร้
14.30 น.
ถึง
ถึง
น้ำตก
น้ำตก
สาลิกา
สาลิกา
สาริกา
สาลิกา 6.00 น.
เดินทาง
เดินทาง
กลับ
กลับ 18.00 น.
ถึง
ถึง
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ชาติ
ได้
เดินทาง
เดินทาง
ออก
นอ
จาก
ตาด
กรุงเทพ
กรุงเทพ
เวลา
ลีลา
ใด
ไป
ตอบ
ตอบ 6.00 น. วีลา
ถาม ถาม
ถาม
เวลา
เวลา 9.30 น.
ชาติ
ได้
เดินทาง
เดินทาง
ถึง
ถึง
ที่ใด
ที่ใด
ตอบ
ตอบ
ถึง
ถึง
วังตะไคร้
วันจันทร์
วัง
วัน
ตะ
ตะ
ไคร้
ไต
ไคร้
ไต
พักผ่อน
พัก ผ่อน
ถาม
ถาม
ชาติ
ห้า
เดินทาง
เดินทาง
ถึงน้ำตก
เดินน้ำตก
สาริกา
กาจิงสา
เวลาใด
วิยา
ใด
จะใจ
ตอบ
ตอบ
เวลา
วิวา 14.330 น.
ชาติ
ห้า
เดินทาง
เดินทาง
กลับ
กลับ
เวลาใด
วีวาใจ
ตอบ
ตอบ วีวา 16.00 น.
ชาติ
ค่ะ
เดินทาง
เดินทาง
ถึงกรุงเทพ
กรุงเทพ
เวลาใด
วีวาไง
ตอบ
ตอบ วีวา 18.00 น.
บันทึกบันทึก
วัน วัน ทึก
เวลา
วีวา
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
กิจกรรม
กิจกรรม
วัน
วัน
พุธ
พุธที่ 4 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 วิชื่อ เด็กหญิงตวงพรพัฒนาตูตัน
เวลา
เวลา
7 นาฬิกา
7 นาฬิกา
ตื่นนอน
ตื่นนอน
8 นาฬิกา
8 นาฬิกา
รับประทาน
ปฏิการ
อาหารเช้า
ตาขาวดาว
9 นาฬิกา
9 นาฬิกา
เรียน
เรียนออนไลน์
ออนไลน์ 10 นาฬิกา
11 นาฬิกา
30
30
นา
นา
ที
ที
พัก รับประทาน
ตันรอ นะ ดักคาร
อาหารเที่ยง
ตะเกียน
อาหาร
อาหารเที่ยง
เที่ยง 13 นาฬิ
นาฬิ
กา เรียน
เรียน
ออน
ออนไลน์
ไลน์ 15 นาฬิกา
นาฬิกา
30
30
นาที
นาที
เลิกเรียน
เรียน
ออนไลน์
ออนไลน์
16 นาฬิ
นาฬิกา
กา เล่น
เล่น
น้
จับน้อง
17
7 นาฬิกา
ช่วย
วัว
รดน้ำ
รดน้ำ
ต้นไม้
ต้นไม้ให้อาหารไก่
ให้ ไก่ เวลา
เวลา
สองยาม
วันใด
สองยาม
ยัน
คือ
หรือ
24
24
นาฬิกา
นาฬิกา
บ่ายโมง
บ่ายโมง
คือ
ตี
เวลา
เวลา 13
นาฬิกา
นาฬิกา
บ่า
3 โมง
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
คือเวลา
เวลา 21 นาฬิกา
5
5
ทุ่มครึ่ง
มา 5 ทุ่ม
ทุ่ม 5 ทุ่ม
ครึ่ง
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 คือเวลา
เวลา
23
23
นาฬิกา
นาฬิกา
30
30
นา
นาที
ที ตี 5
ตี 5
ครึ่ง
ครึ่ง
คือเวลา
เวลา
5
5
นาฬิกา
นา
นาฬิ
นาฬิ
กา 30
30 นาที
ที 11
11 นาฬิกา
30 นาที
11 นาฬิกา
นาฬิกา 30
30 นาที
ตี 1
ตี 1
1
1
นาฬิกา
นาฬิกา 9 นาฬิกา
9 นาฬิกา
นาฬิกา
7 โมง
น้อย
7 โมง
7 โมง
เช้า
เช้า
7
7 นาฬิกา
นาฬิ กา
เด็กหญิงวงพรปัตนาสุตาปอตา57ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ